สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง สวยงามมาก สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง คนเมืองขอนในต่างแดน วันนี้มายามแม่ย่าค่ะ หลังจากที่เล่าบอกว่าเราได้ มีการดีไซน์ภายในบ้านใหม่ ก็เลยสิมาขอเลาเบิ่งนะคะเราก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งไปนำนะคะ ว่าภายในบ้านเรา เป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวคอยเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ ขออภัยถ้าเสียงลมแห้งนะคะพี่น้อง ฮัลโหล อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ
Hello.
Hello. อ๋อ
Okej då, vi går i garaget.
Tack så mycket. Tusen tack. ออกมาจากห้องครัวนะคะพี่น้องก็สิเป็นโต๊ะอาหารอีกโต๊ะหนึ่งนะคะสำหรับนั่งได้หกที่นะคะ ในความรู้สึกตอนนี้พี่น้องเป็นแค่มาเบิงมาเบิงอัน แบบบ้านตัวอย่างไหมคะพี่น้องสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องเบิ่งสวยงามมากข้างบนก็จะเป็นเทียนเอาไว้จุดหันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งเบิ่งทีวีนะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้นะคะสิเป็นโต๊ะอาหาร แล้วหันมาฝั่งนี้นะคะสิเป็นโซฟาแล้วก็ทีวีเพิ่นสิเอาตั้งไว้ตรงนี้นะคะทีนี้เพิ่นเปลี่ยนดีไซน์ใหม่แม่ย่าเราเป็นคนมักแต่งบ้านค่ะ อันนั้นก็สิเป็นฝั่งประตูที่เราเข้ามานะคะ แล้วก็ ออกไปฝั่งนี้ก็สิเป็นหลังบ้านค่ะ
Nej,
สิเป็นหลังบ้าน อ่า บ่ขอเปิดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าข้างนอกมันหนาวอยู่ค่ะ แล้วก็หลังบ้านก็สิเป็นแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยหิมะตรงนี้ละลายเบิด เพิ่นก็สิจัดโต๊ะหม้องนี้สำหรับกินปิ้งย่างกันนะคะ ตอนนี้ก็อาจสิเป็นสภาพจั่งซี้ รกๆจักหน่อย เพราะว่าข้างนอกมีแต่น้ำแข็งนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมาก ตรงมุมนี้ให้พี่น้องเบิ่ง สวยงาม เอ่อ เพื่อผู้ใดกำลังมองหารูปแบบการตกแต่งบ้านเนาะพี่น้อง กะ ก็ว่ากันไปค่ะ นี่ สวยงามค่ะ เป็นก็ยังมาเบิ่งบ้านตัวอย่างเลยพี่น้องเอ๋ย นะคะ มายืนอยู่ตรง มายืนอยู่ตรงฝั่งมุมห้องนอนแม่ย่านะคะ ก็สิเห็นเป็นโซฟาที่นั่งดูทีวี โต๊ะกินข้าว แล้วก็ห้องครัวนะคะ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำค่ะพี่น้อง ประตูนี้เป็นห้องน้ำบ้านนี้ส่วนมากเขาเจ้าบ่มีประตูห้องนอน บ่มีประตูห้องครัว เพราะว่าเขาเจ้าสิเอาไว้สำหรับเวลานี่แหมค่ะ เวลาอั่นระบบความร้อนในบ้านนี่เนาะ นี่ แผงความร้อนในบ้านแบบนี้ มันสิได้ไปทั่วถึงทุกห้องนะคะ เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ สิขอตัวอำลาพาจาก พี่น้องไปก่อน เดี๋ยวสิขอตัวไปนั่งคุยกับเขาเจ้าก่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่แม่ย่าเราเปลี่ยนแบบบ้านใหม่บ่ทันได้มายามเพิ่นจักเทื่อ <laughs> นี่ก็เพิ่งได้มายามเพิ่นเนาะแล้วก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายภายในบ้านสู่พี่น้องเบิ่ง แม่ย่าเลาก็ โอเคตามสบายประมาณนี้นะคะ ก็เลยได้ถ่ายห้องครัวห้องรับแขก โต๊ะกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งเพื่อผู้ใดกำลังมองหาไอเดียในการตกแต่งบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ไปอีหลีแล้วค่ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำบายดีสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ